ส่อนกุ้งแล้ว ล้างบ่อแล้วก็กินข้าวนี่แหละพี่น้อง เถ้าแก่เพิ่นเลี้ยงนี่เห็นบ่ กุ้งอบพุ้นเด้ พุ้นแล้ว พ่อใหญ่ข่อยหาของแซ่บพ้อแล้ว กุ้งนิ่ม กุ้งอ่อน เบ้ย กินของแซ่บก่อนหมู่เลย
บ่แซ่บแต่อนามัย
มีหมูทอด มีส้มตำ โอ้ย กับข้าวนี่อุดมสมบูรณ์คักจ้ามื้อนี้ แซ่บนัว แซ่บนัว กิน อันเฮ็ดงานเมื่อยๆ ก็มากินแนวกินแซ่บๆ แซ่บบ่แซ่บก็สิแซ่บ เพราะว่ามัน 9 โมงแล้ว มันสวยเติบ พูดนี่แฮงเป็นตาแซ่บคัก พูดเห็นบ่ อ่อนๆ โดยตรงเลย นานๆ ได้พ้อปลาแดก เดี๋ยวเกี่ยหาตอนปลาแดก เอาตอนมันนี่ นี่ อุ้ย ของแท้
เอาบ่กุ้งสดอ่ะ
ชวบ เอาบ่กุ้งสด
กินบ่ได้ครับ
บ่เอา บุ้ย บ่ยาย
แซ่บ
อ่ะ แซ่บ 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 น้ำลายแตกนำกัน
เจ้าเว้าพื้นเมียคืออายเนาะ
น้องก็ไปเนาะ ไปกอกหลังกอกหยังก็บ่ได้เว้าเรื่องหยังเลย